ເຖິງຄາວຂີ່ລົດຖີບແລ້ວຂ້ອຍນະ ໝົດເນື້ອໝົດໂຕແຮງເລີຍ ໄມ່ມີຮອດລົດຈັກຊິຂີ່ແລ້ວ ຕ້ອງມາອາໄສວັດວາພຸດທະສາສະໜາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາດນີ້ເພິ່ນຊິໄປຈອບແມ່ອອກເນາະ ຢູ່ເທິງບ້ານ ແລ້ວກະຊິນຳເກັບພາບບັນຍາກາດຂອງຍາຄູ ແລະ FC ຂອງບ່າວບາງນີ້ໄດ້ຮັບຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືໜອງຜີເມິງເດີ ກາຍໜອງຜີເມິງໄປ ຈະຂຶ້ນໄປພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ອາກາດຍາມແລງເນາະ ຂີ່ລົດຖີບໄດ້ ໄມ່ມີລົດຈໍລົດຈັກຂີ່ແລ້ວບາດນີ້ ລົດເພໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເງິນແປງກໍໄມ່ມີ. ເອົ້າ ມີແຕ່ແບບນີ້ແຫຼະບາດນີ້ ໄປ.
เขาบอกหลายคนอยู่ว่าถมเงามัน
เห็นอยู่วัดนั่นเนาะ ถมน่ะ เนี่ย เขาตกใจว่ามันใหญ่
อย่ามัน
สุดหน้าพุ่น
คะแนนมันจับนะ มันหาบมันไม่ได้ ตะกี้ตัวพันชอบมันป่งเมื่ออีหาบ เป็นแล้วมันนี่บ่วะ ถ้าพันยางยีนมันคือเขาเว้าเนี่ย โอ้ย
ຖົມຂີ້ດິນເບິ່ງມັນ ຖົມຂີ້ດິນຈັບຄັກ.
เอาอันบ่
ເອີ ດຽວມາຢ້ຽມແມ່ເຖົ້າເພັດ. ບາຍບາຍທຸກຄົນ ເຂົ້າເຮືອນເຖົ້າເພັດຢູ່ບໍ່? ຄູເພິ່ນເອົາຂະໜົມມາຕ້ອນແມ່ອອກ ໄປ ເພິ່ນມາຢາມ. ໂອ້ຍ ຮ້າຍກັນບໍ່ນີ້?
ໃສ່ແຂ່ງກັນ
ມີໝອນນອນໝອນບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ເອົາໝອນນ້ອຍສ່ຳໜຶ່ງ ແບບນອນເລ່ນນ້ອຍນະ.
ເພິ່ນມີໝູນ ນອນ
ຈັກເມື່ອຍບໍ່ເມື່ອຍ ແອແອຢູ່ນັ້ນນະ.
ເອີ ຢູ່ກັບເພິ່ນເລີ ຈັກຄົນຢູ່ນີ້? ສອງຄົນ. ເມື່ອຍໝົດແລ້ວແຕ່ນັ້ນນະ. ນີ້ ຍັງກິນເຂົ້າແຊບຢູ່ບໍ່? ນີ້ ກິນເຂົ້າແຊບຢູ່. ເມື່ອຍແຕ່ເຫິງແລ້ວບໍ່? ເມື່ອຍເຫິງແລ້ວ. ເອີ ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ໄມ່ກິນແລ້ວ. ໄປເປັງມັນຫຼາຍເດ້ມື້ນີ້ຫັ້ນ. ມັນໄຂ່ປຸງແຫຼະເດ້. ນີ້ ຂ້າງນີ້ນະລອຍເລີຍບໍ່?
ປູໃສ່ນີ້ນະ.
ຍຶດໝັ້ນຖືໝັ້ນ ມັນຈັ່ງຊິພົ້ນຈາກກຳ ການກະທຳ.
สังขาร สังขารก็คือสังขาร มีสังขารา นี่แหละ ไว้เป็น
หลายเดือนแล้วบ่เพิ่นเป็น
ปีแล้ว 2 ปี 3 ปี แต่โซมาก่อนที่บ่มีนั่นมาได้นั่น
แต่ว่าพอไปพอมาเนาะตอนนั้น เพิ่นลง
มาอยู่นี่ก็ปีเลย นี่มาเบิ่งก็ปีพอดี
เจ้าน่ะเป็นแม่ของสาวหนึ่งเลย เออ
ถ่ายอยู่บ่ กินข้าวหลายอยู่บ่
น้อยเดียว สองบ่วง เทื่อก็บ่วงหนึ่ง เทื่อก็บ่ได้กิน กินแล้วมันอันท้องอันเด้ซะ กินแล้วแบบมันจุก
ไปทุ่งกว้าง ไปดอนซาด ไปบุญ เออ ก็
บ่ว่างฮอดยาวเลยบ่
ฮอดพุ้นแหล้ว วันศีลพุ้นแหล้ว
วันที่ 24 20 หยังก็ว่าง หรือว่าบ่ได้ว่าง ก็พากันคิดว่าสิเฮ็ดอันนั้นให้อีพ่อได้ครบรอบเพิ่น 2 ปีหั้นนะ
พาเข้าเฮ็ดในสังฆทานบ่
ฮะ
เฮ็ดหยัง
สิเฮ็ดพาเข้าแล้วก็สิเฮ็ดต้นให้เพิ่น ว่าถามกันหั้นนะว่า อันยาว่างก็อยากนั่น
มัน
พอดีครบรอบเพิ่น 2 ปีแล้วว่าวันที่ 24 หั้นนะ ตอนที่แรกว่าสิเฮ็ดมื้ออื่นวันศุกร์ให้มันทัน บัดนี้คนคือสิหลายก็เลยบอก เอ้ย มึงบ่ฟ้าวเฮ็ดก็ได้ พาเข้าก็คือสิหลายหั้นนะ
มื้อนั่นครับ มันบุญละ มันบุญรวมเด้ มันวันศีลน่ะ วันศุกร์ มัน
นั่นแหละ ก็เฮาคือสิบ่สะดวกปานใดหั้นนะ
มันบ่สะดวกแล้ว มันอันนี้มา
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ